ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับผมเนาะเช้านี้ก็ วันพฤหัสบดีครับผมเนาะใกล้สิเข้าเดือนเมษาครับผมมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา หาอยู่หากินคือเก่าครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมายามรอบครับผมรอบเขาก็ใส่ไว้จังซี่แล้วพี่น้องเขาเรียกว่าเสือนอนกินครับผมนะครับเลือกภูมิประเทศสำคัญแล้วก็วางไว้กับมายามเอาปลาจังซี่แล้วพี่น้องก็ได้แน่บ่ได้แน่ครับผมแล้วแต่มื้อครับผมมื้อใดคือฟ้าคือฝนฝนมาเนี่ยก็โอเคผมพอหมานอยู่ฝนบ่ตกก็โดนๆผมได้มือโตสองโตแล้วแต่มือนะครับผมเนาะหาอยู่หากินครับผมครับผมมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนพี่น้องไปรุ่นพยายามน้ำกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาพ่อแม่พี่น้องมายาม รอบกันละครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นหลังแรกของนี้ครับผมพี่น้อง ตรงนี้ก็โดนเติบบ่ได้ยกจักเทียนี่สิมายกลงว่ามีปลาเข้าบ่ ดูหลังนี้ก่อน เหมือนมีปลาพี่น้อง โอ้แม่นี่ดีครับผม ปลาคอ มาแล้วโอ้ตัวบ่ใหญ่ครับผม โอ้ยหน่อยแท้ เขาจะมือใดนี่ อืม สงสัยน่าจะพึ่งเขาครับผมเนาะ หน้าแดงๆพี่น้อง นี่มันตัวน้อยโพดผม ผมว่าสิบ่เอาละ ตัวเขาน้อยโพด เนี่ยพี่น้อง ตัวกำลังปนหลุ่นปนเลยล่ะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ตัวมันน้อย อยู่ราวๆประมาณสามขีดได้อยู่ครับผม เพราะว่าปลามันอ้วนเนาะปลาบอล ไปแล้ว มันกัดใหญ่ด้วยครับผมพี่น้องแต่ว่าผมว่าเอาดอก ปล่อยเขา หน่อย ไป ตัวหน่อยพวด มันว่าอยู่ใส่ของผมนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเอาไปหลุดหลังต่อไปพี่น้องว่าจะได้ตึงวันนี้วะ อ่าครับผมพี่น้องรอบหลังแรกเท่ากับเบิ้งไปแล้วล่ะ ก็ได้มา ตัวน้อย บ่เอาเลยครับผม ปล่อย เดี๋ยวเบิ้งหลังนี้ครับผมหลังที่สองเขา หามเลี้ยงไปหันละ เงียบเขาบ่ว่าผมเดี๋ยวเบิ้งหลังนี้ก่อน บ่ได้เบิ้งบ่ได้ยกโดนแล้วผมหลังนี้ พิทยางกายเบิ้งซื้อครับผม เดี๋ยวหนึ่งก็เลยว่าสิขอซ้อมมันกันนะมีปลาเขาบ่ หามีปลาเขาคือหลังนั่นครับผม พี่น้อง มีปลาเขาบ่ ถ้าว่าหลอบเป็นห้อยตรงๆขึ้นนะครับผมนี่ ตรงเองคือปลาต่ำครับนี่ น้อง เอียงเขา เนี่ย แม่นปลาบ่ มีแต่ยางกายด้วยถึงบ่ได้ยกเบิ่งจักเถื่อ เดี๋ยวมาเบิ่งครับผม ปลาเขาบ่ ยกซื่อๆนะ บ่ได้ยกโดนละ ยังเขาวะอุ้ย ปลาเขาอีหลีพี่น้อง วายอยู่รอบเป็นตรงๆครับผม โอ้โหโอ้ ปลาเข้าครับปลาเข้า ไม่ออกกันครับผม ไม่ติด ช่อนครับ โอ้ใส่ได้อยู่พี่น้องรุ่นนี้อ่า รุ่นนี้ผ่านครับผม อืม เข้าตั้งมือใดเมื่อวานก็บ่ได้ยกมา โอเคครับผม มาแล้วตัวแรกของเช้านี้ครับผม ใส่งามอยู่ นี่อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดขีดแปดขีดครับผม ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้องรุ่นนี้ โอ้บ่ได้ยกมาหลายมือแล้วมองนี่ ย่างกายแล้วซ้อมึงบ่ได้สังเกตก็เลยว่ายกมือกันนะเอา มีปลาเขาพี่น้อง โอเคครับผม มาแล้วแต้มแรกเขา เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปน้องพี่น้องว่าจะได้ตื่มกันอีกวะ นะพี่น้อง รุ่นกันต่อผม เดี๋ยวเบื้องหลังนี่มันบ่ได้ยกหลายมือแล้วผม มีแต่ย่างกายแล้วก็ซอเบื้องวานบ่เปียก ผมก็เลยบ่ยกเลยเดี๋ยวมาเบื้อง สิมีปลาเขาขึ้นหลังนั่นบ่ บ่เปียกหน้าครับ เดี๋ยวมายกเบื้องหามีปลาเขาเนาะ ลุ้นกันไปครับผม เผื่อมีปลาเข้า แวบ ยังเขาบ่ล่ะ จังหลอบเป็นหลอบคือจังเป็นหมุนๆนี่ครับผม ห้อยโป่งๆขึ้นแต่ว่าคือจังบ่เปียก หลอบเป็นหมุนๆอ่ะเดี๋ยวยกมึง เห็นบ่ โอ้พี่น้อง เห็นเงียบๆแต่มีตัวครับผม โอ้ลอยเขาจะตอนไหนนี่ โอ้พึ่งเขา บาอยู่รอบเป็นหมุนๆครับผม มาบดินพร้อม ดีเลยบดินบดินบดิน โอเคครับผม เนี่ยพี่น้องพึ่งเขาไม่แล้วครับ ตัวที่สองกับปูตัวหนึ่ง วายอยู่หลอกคือเป็นหมุนๆสินี่ บ่ได้ยกหลายมือพร้อมละ ผมก็เลยบ่ได้สังเกตมีแต่ยางเบิ่งว่ามันบ่เปียกก็เลยบ่ยก มื้อนี้ก็เลยว่ายกเบิ่งกันนั่งทางมีปลาเขาแม่นนี่พี่น้อง เรียบร้อย อาจจะพึ่งเขาครับผม มาอยู่ยกขึ้นมาหันรอบเป็นพองๆครับผมเนาะ เป็นพองๆก็มีห้อยดันรอบไปหน่อยนึงครับผมเนาะก็เลยสังเกตว่า ปลาเขาเด้นี่แสดงว่าปลาเขาอีหลีครับผมเรียบร้อยมาแล้วตัวที่สองครับผมเดี๋ยวปลาใส่ถุงกันครับ มาแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง ผมตัวที่สามเพราะว่าตัวแรกครับปล่อยตัวนอนตัวตัวที่สามดีกว่า อ่ะ กระปูตัวหนึ่งครับผมเนาะ ปูตัวผู้ ตัวใหญ่เดี๋ยวปล่อยไป ขี่มา พึ่งเข่าครับผมเบิ่งทรงแล้ว เวลาอยู่ขัดมันเข่าแต่เว้นมันก็ต้องเป็นห้อยตัดตามเปียกๆอันนี้เป็นห้อยดันๆไปหน่อยนึงเนาะ ผมก็นึกว่าแต่ว่ามีปลาเขา ตัวนี้ก็ชื่อประมาณโลพอดีครับผมเบื้องทรงแล้วน่าจะพึ่งเขานี่ บางตีสี่ครับผม ตีสี่ตีห้านี่ละ หัวใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ก็ตัวแรกอยู่ครับผม โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง มาแล้วตัวที่สอง ตัวใหญ่ใส่นี่โอเคเลย อันนี้อยู่ประมาณ ใส่โลครับผม ประมาณโลโลโลหนึ่งโลสองได้อยู่ นี่รุ่นนี้ครับผม น่าจะ ไข่ครับผมเนาะนี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงกันครับเดี๋ยวเราไปเบื้องหลังต่อไปว่า เด็ดตื้มกันดีบ่มาแล้ว แต้มสองของเรา มีความหมานมาแล้วครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อพุ่มใหม่นี่ผมมาเฮ็ดใส่หมู่บ้านครับผมเนาะ เมื่อกี้เหมือนเห็นปลาแล่นออกครับผม เหมือนปลามา วนเวียนวนเวียนอยู่แถวๆ หนากำครับผมเนาะเป็นพุ่มใหม่ทีละพี่น้อง เนี่ยที่ผมมาบ้านนี่คันมีงาใหม่กกลงไปในน้ำนี่ผม ขุดรอบใส่ทั้งรางเลยครับผมนี่สิ อาจจะมีโตเขาครับผมเนาะมาใส่หมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง ผมว่าผมเห็นปลามาเฟียนะ เหมือนมีปลาแล่นออกไปครับผม แม่นบ่ มาเฮ็ดใส่หมู่บ้านที่เขาบ่นี่วานปลาเขาแท้ๆบ่ อู้เขาบ่ล่ะ จะมีห้อยต่ำพี่น้อง นี่ครับผม เนี่ย มีห้อยต่ำเปียกๆโป่งๆปากง้าบ่ค่อยดีปานใดจักสิอยู่บ่เด้อพี่น้อง เนี่ยห้อยดันรอบไปอยู่ครับผมนี่ นี่ก้นรอบ ดากรอบอยู่พี่ ดันพุ่นเอ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิยังบ่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมารุ้นครับผม อยู่บ่ล่ะ ทำไมมัน พรุดพรุดพรุดไปแล้วบ่ เออ จะมีห้อยดันดันรอบออกไปครับผม เห็นบ่ โอ้โหพี่น้อง วาอยู่ตัวใหญ่ครับผม ตัววะ โอ้ตัวนึง อืม ใส่หมูหวานครับผม เรียบร้อยดีพี่น้อง มาแล้วครับผม ตัวที่สามเขา ที่หมายแบบนี้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้ ตัวใหญ่ครับผม ตัวที่สามไปเดี๋ยวไปใส่ถุงกันข้างบนครับผม เดี๋ยวเทียบกับขวดลิตรพอดีพี่น้อง ปลาตัวนี้ ตัวนี้ครับผม อยู่ราวๆอ่าประมาณโลแปด โลแปดได้ครับผมเนาะ ขุดใส่หมู่บ้านครับผมหมู่บ้านบ่เขาดอก เอามือนี้เรียบร้อยเลย ลักษณะพุ่มใหม่บอกว่าบ่เกินสองมือครับผมเนาะ ลักษณะแบบนี้ ใส่ต้นไม้ ปลาขึ้นมาหากินอยู่แล้วครับผมเนาะ มาแล้วครับ ตัวที่ สามพี่น้อง เนี่ย อุ้ย ขวดลิตรกับปลาซ้ำกันเลย <laughs> เดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆครับผมพี่น้อง ขวดลิตรไอ้สิงกินน้ำเขาเลยครับผมเนาะ เนี่ย เบิ่งความใหญ่ของมันเลย เนี่ยครับผม ปลาบอนี่อ้วนใหญ่ นี่ขวดลิตรนี่ตัวปลาผม ซ้ำกันเปี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้องสิได้เติมกันอีกบ่ พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นในปลาผักเกษตรกันต่อครับผม มีปลาเขาบ่ ปลาผักเกษตร เนี่ยเบิ่งแล้ว คือจังแห้งแมงแยงอยู่ ปลาผักเกษตร ผักเกษตรบ่ท่านเขาครับผม เดี๋ยวต้องรอฝนตกไปเลยเบ้อนี่ แห้งๆวิ่งปลาเขาเลยบ่มีห้อยกระทุงครับผมเนาะ ตัวมึงละปลาเขานี่ตำเป็นโป่งๆเบิ่งง่ายๆครับผมเนาะ โอเคหลังนี้บ่เขาพี่น้องเดี๋ยวครับลุ้นหลังต่อไปกันครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม หลังรองสุดท้าย หลังนี้ก็โอ้ย มีซีรีส์แล้วเนาะ เงียบแท้ หลังบ่เปียกอีกแล้ว เงี้ยบ่บ่มีหยังเขา เฮ้ยหลังนี้ก็บ่เขาครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังสุดท้ายหลังทางลงมาครับผมสีเขาบ่ครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นหลังสุดท้ายครับผม มีหยังเขาบ่นี่ก็คือหลอดพี่เล็กคือดันมาสินะคือคนมายกแค่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามารุ้นรอบหลังสุดท้ายเรา มีหยังบ่ แต่ว่า แนมเบิ่งคือยังเป็นทรง เปียกๆแท้ครับ ทรงเปียกๆทรงเปียกๆทรงมีน้ำกระจายครับผมเนาะ ปิดเอานี่ละ ทรงมีน้ำกระจายพี่น้อง นาน รอบเป็นโป่งๆครับผม ลักษณะนี่ปลาดันไป เปียกหมดเลยครับผม รอบนี่ขันปลาเขาเบิ้งไม่ยากพี่น้อง น้ำมันนี่เปียกเบิดห้อยปลามันเต้นต่ำครับผมเนาะเอ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นมันสิตัวใหญ่ตัวน้อย เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายเลยนี่พี่น้อง เอาใจช่วยกันครับผมว่า จะตัวใหญ่บ่ โอ้ เห็นเงาแล้วครับผม เห็นเงาไวๆพี่น้องเห็นเงาไวๆเห็นเงาไวๆเห็นเงาไวๆพี่น้อง มาแล้วมันบ่ดิ้นครับผม มันดิ้นจนเมื่อยบ่เอา ว่ามันซ้ำตัวไอ้นั่นแล้วครับผมอู้อู้ น้ำติดหนาแล้วครับผม มา โอ้ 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 ตัวนี้น่าจะ อืมมันมันดิ้นไม่มันต่ำ น้ำกระจายติดหนาเลยครับผม น่าจะอยู่ประมาณ โลแปดโลเก้าเลยครับผมเนาะตัวสุดท้ายแล้วผมหลังสุดท้ายพอดีพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาใส่ถุงข้างบนครับผม โอเคพี่น้อง หลังสุดท้ายพอดีครับผม น่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ สองโล หอบปะดอกประมาณโลแปดโลเก้าได้ครับผมเนาะตัวนี้ ซ้ำตัวที่สามครับผมเนาะตัวสุดท้ายพอดี เริ่มเข่าดีครับผมมองนี่รอบห้าง หมานอีกแล้วครับผมพี่น้อง รอบห้างผ้าหมาน อ่ะ เดี๋ยวออกกันครับผม โอ้ ใหญ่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  เฮ็ดที่หมายดีมันก็เข่าดีพี่น้องกุ้มดีเนาะ เนาะมันดี มันได้ ปลาเริ่มเข่าดีครับผมมุมนี้ เข่ามือเว้นมือครับผมมองนี่ รอบห้างเขานี่แต่ว่ากับหมาน ที่สำคัญงาเขาต้องดีครับผม งาพอดีมันกับ เข่าแล้วมันออกได้ครับผม นี่งาอ่อนโต โอ้ออกยากแต่หัวเขาไปทางผลหลอดมันหน่อยครับผมแคบ ว่าจะไปซ่อมบ่ซ่อมนะพี่น้อง ถือเอาเคล็ดครับผม รอบหมาน แบบหนึ่งแล้วพี่น้อง ครับผมออกมาก่อน มา รอบสิ่ง งางาอ่อนพี่น้องงาอ่อนต้องเฮ็ดงานิ่มๆสิครับผม เขาดี นี่ ปลาช่อนเขาสิว่ามักงาแข็งๆครับผมเห็นเขาตำแล้วเขาจะถอยเด้อผมเจองาแข็งๆต้องเจองาอ่อนพี่พี่น้อง มาแล้วผมตัวสุดท้ายเขา เดี๋ยวไปสั่งกิโลที่บ้านครับผมมาปลาสี่ตัวเนี่ยเขาเฉลี่ยจากกิโลเพียงพี่น้อง ไปสั่งที่บ้านกันครับผม โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาสั่งปลากันครับผมเนาะว่า มื้อนี้เรา ปลาสี่ตัวนี้ ตัวละจักโลกันครับผมเนาะ โอเคครับผมสี่ตัวเช้านี้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เป็นเหรียญใหญ่ โอเคพี่น้อง เอามันนอนลงกันครับผม เลี้ยงตามลำดับ แป๊บนึงแป๊บนึงสี่ตัว ห้าตัวเพราะว่าตัวหนึ่งเขาปล่อย โอ้ ปลาสี่ตัวครับผมเนี่ยพี่น้องปลาเสานี่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวแทกกับขวดลิตรเลย เบิ่งความใหญ่ของปลาครับผม ปลาตัวหัวตัวนี้ นี่ครับ มา พี่น้อง นี่ขวดสิงเขาครับผมขวดลิตรเขาเนี่ยเบิ่งตัวปลาแล้วครับผม ว่ามันซ้ำกันรถขวดลิตรกับตัวปลาใหญ่ครับผมปลาพี่น้องเดี๋ยวสั่งกิโลกันครับผม มาละพี่น้อง โอเคนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นตาชั่งสามกิโลเขาที่เก้าแล้วครับผม มาเดี๋ยวขึ้นตาชั่งนี่แหละเอามาอยู่หน้าตาชั่งแล้วตัวแรกเลยครับผมตัวสุดท้ายนี่แหละ ตัวนี้หนักจากโลครับผมโอ้ พี่น้อง ตัวนี้อยู่ประมาณโลเก้าครับผมเนาะ แม่นบ่ ไม่วางดีครับผม โลเก้าเกือบสองโล โลเก้าขีดครับผมตัวแรกเขาโลเก้ามา มาแล้วโลเก้า ตัวที่สอง นี่สิไล่ๆกันแล้วครับผมนี่ ตัวนี้โลหกครับ หกเกือบเจ็ดเลยโลหกพอดีเลยหกน้อยนึง โลหกโอ้โลเก้าโลหก มาตัวนี้ ที่สาม ที่สามโลสองครับ โลสองขีด สองขีด ตัวนี้อยู่สิอยู่ประมาณเจ็ดเด้อนี่เจ็ดนี่ หกหรือเจ็ดนี่แหละหกแปด แปดขีดครับผม ตัวสุดท้ายเขา ตัวน้อยบ่น้อยดอกแปดขีดครับผม มันอ้วนมันหนักไขมันมัน สี่ตัว โอ้มือนี่ปลาสี่ตัวคือดักกระจาย โอเคครับผม ปลาของเรา มาแล้วพี่น้อง สี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ครับผมพี่น้องหมานคือเก่าแล้วผม ใส่รอบของเขาก็จะเพิ่มเบียร์กันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เบียร์บ่ไปทางใดหรอกใส่ตลอดเลยครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้บริษัทขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ